ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสาริกานะคะ จังหวัดนครนายก เรากำลัง เดินไปดูน้ำตกกัน อ๋อนู่นเราเห็นน้ำตกอยู่ตรงนู้นแล้วนะ ถ้าว่าจอดตรงนี้จะเสียค่าจอดรถ 40 บาท แต่ว่าถ้าจอดข้างนอกจะมีที่จอดฟรีนะ เราก็เลยไปจอดที่จอดฟรีนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเอา นี่ทางเข้าอยู่ข้างหน้า น่าจะต้องจ่ายตังค์นะ ใช่ปะ ผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท นะคะ จะพาเข้าไปกัน นี่มีร้านอาหารนี่น่ากินมากเลยอะ เธอจ่ายตังค์นะคะ ถึงแล้ว นี่เราก็ได้บัตรแบบนี้มานะ 2 ใบนะคะ นี่ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ สวยเหมือนกันนะวิวตรงเนี้ย เราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆน้ำตกดีกว่า เขาจะมีจุดรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อ๋อ น้ำตกสาริกาอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฟากฝั่งที่อยู่ นครนายก บรรยากาศดีมาก ต้องเดินไปตรงนู้น แล้วก็จะเดินไปตามทาง นี่
ดูแบบ
นี่นะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะ เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ว่าจะไปเจออะไร เขาไม่อนุญาตให้นำอาหาร ทุกชนิดขึ้นไปบนน้ำตกนะคะ ก็คือ ไปได้แต่ตัว กับมือถือคู่ใจ เรามองหาเธออยู่เมื่อกี้เราหาไม่เจอ แล้วก็ว่าเธอหายไปไหน มีปลาด้วยนะทุกคน ปลาอะไรใครรู้บ้าง
คุณก็เอากล้องไปจุ่มเข้าไปดิ
ได้เหรอ เขาบอกว่ากล้องเราจุ่มน้ำได้เราจะลองกันนะ
ปัง
ไม่พัง
ปัง
ได้เห็นปลากันไปแล้ว ตอนนี้มือถือเราก็เปียกน้ำโชกเลย เป็นครั้งแรกที่เอา มือถือจุ่มน้ำ อุ้ยเธอมันเป็นฝ้าเลยอะ แฟดนี่มาจากไหน ไป ลงมุมใหญ่ ปุ๊บ เมื่อกี้เพื่อนๆคงจะได้เห็นปลาไปแล้วเนาะ นี่ จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ อีกนิดนึงเราจะถึงน้ำตกแล้วนะ จริงๆเราก็ถึงแล้วแหละ แต่เราจะเดินให้มันไปใกล้กว่านี้ นี่นะคะ ก็
ประชุมไงพี่ก็เลยแบบเอาที่ได้ง่ายเลย ว่าแม่งกูเอาอาจารย์บอกว่ากฎหมายเป็นพิมพ์อย่างเดียวพอ
ไปไปไป อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแบบนี้นะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะ สวยด้วย แล้วก็ ทางเดินก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ถือว่าโอเค ไป จะเหนื่อยก็ตอนขึ้นบันไดนี่แหละ เจอป้ายแบบนี้อีกแล้ว นี่นะ ตก นี่เรากำลังขึ้นบันได เริ่มเหนื่อยแล้ว เขาน่าจะมีราวให้เราสักหน่อยเนาะ โอ้ย โอ้ย อีกสูงเลยทุกคน โอ้ย เธอ
น้องเขา
ขาลงเนี่ย เราต้องกลัวแน่เลย มันสูงอ่ะ
สูงอะไรแค่นี้เอง
ไม่ได้มองแล้วแต่ว่ามันก็มีคนไม่ใช่มันไม่มีเขาจะไม่
สูงจะตายทุกคนดู สูงไหมเนี่ย สูงนะ โอ้โห สวยอ่ะ เดี๋ยวจะถึงแล้ว ถึงแล้วนะ
อ้าว แล้วตอนนี้เราตอบอะไร
ขอยืนพักแป๊บนึง
ไม่มีดาว
อ๋อ โอ้ย เฮ้ย นี่นะ
ดูก่อนไงหนึ่งอ่ะคุณ
สวยมากเลยทุกคน
ไม่ทราบ
จริงๆเราจะเข้าไปใกล้อีกนะ
มา
แต่ว่าเหนื่อย พักก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นเย็นจะโอนให้ค่ะ โอเคหมุน ได้ได้ได้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงไปนะ ซึ่งเห็นไหม มันสูงมาก แต่บอดี้การ์ดเราบอกไม่สูงนะ นี่ อันนี้จับนี่ จับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่าเนาะ เสียดายอย่างหนึ่งนะ เอากล้องโพลารอยด์มา แต่ว่าฟิล์มดันหมด ฟิล์มอยู่ในรถ เสียดายมากเลย ขอตัวเดินลงก่อนนะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะ ชุบ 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 โอ้โอ้โอ้ อยากจะบอกว่าสภาพ เหนื่อยมาก นี่ เหนื่อยมากนะ กลัวความสูงด้วยมันก็เลยเสียวๆนิดนึงอ่ะ วันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
มาไหมพี่แหม่มมาไหม